สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง Life in the World Unseen หรือโลกทิพย์ อี พี ที่ สิบหก ตอนลักษณะของกายทิพย์ มีคำถามอยู่ข้อหนึ่ง ซึ่งบุคคลมักจะคิดฝันและนำมาถามข้าพเจ้าอยู่เสมอ นั่นก็คือ กายทิพย์นั้นมีลักษณะอย่างไร และเมื่อเราได้ละทิ้งกายเนื้อมาครองกายทิพย์แล้วนั้น มีความรู้สึกหรือประสาทสัมผัสที่แตกต่างกับกายเนื้ออย่างไรบ้าง ปัญหานี้แตกต่างกับข้อที่แล้วอยู่แง่หนึ่งนั่นก็คือ ข้อที่แล้วเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสภาวะของโลกทิพย์กับโลกมนุษย์ ส่วนข้อนี้เป็นการแสดงลักษณะเปรียบเทียบระหว่างกายเนื้อกับกายทิพย์โดยตรง เรื่องเช่นนี้จะว่าตอบง่ายหรือยากก็ได้ทั้งสองทาง สมมุติว่าข้าพเจ้าจะถามท่านว่า กายเนื้อของท่านมีลักษณะอย่างไร หรือการที่ท่านเป็นชาวโลกมนุษย์ ครองกายเนื้อแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ท่านก็คงจะรู้สึกอึดอัดในการหาคำตอบ หรือบรรยายให้ถูกต้องและถี่ถ้วนได้ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกิน จนเราไม่ได้คิดถึงกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ข้อนี้ฉันใด คำถามเกี่ยวกับเรื่องกายทิพย์หรือความรู้สึกเมื่อครองกายทิพย์ก็เป็นฉันนั้น ประการแรก ขอให้ท่านนึกถึงกายเนื้อของท่านเสียก่อน กายชนิดนี้เป็นของหยาบและหนัก มีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอยู่เสมอ ซึ่งจะต้องได้รับการพักผ่อนหลับนอนตามเวลา นอกจากนั้นมันยังรู้สึกหิวและกระหายอยู่บ่อยๆ ซึ่งจะต้องหาอาหารบ้าง เครื่องดื่มบ้าง มาปนเปื้อเพื่อดับทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น มิฉะนั้นก็จะทนไม่ไหว นอกจากนั้นยังเป็นสาธารณะแก่ความหนาวร้อน โรคภัยไข้เจ็บนานาประการ ซึ่งจะต้องหาเสื้อผ้ามาปกคลุมและเยียวยากันอยู่บ่อยๆ เป็นความลำบากยุ่งยากรำคาญทั้งกายและจิตใจ แต่ก็ยังไม่หมดในเรื่องความยากลำบากของร่างกายเพียงเท่านี้ เพราะอวัยวะแขนขาเป็นต้นของกายเนื้อนั้นจะต้องเสี่ยงต่ออันตรายอยู่เสมอ มันอาจจะหักหรือขาดหรือชำรุดพิการไปเมื่อไหร่ก็ได้ หากเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง ซึ่งไม่มีผู้ใดล่วงรู้ได้ว่าจะมีขึ้นเมื่อไหร่ แม้ว่าจะรอดพ้นจากอุบัติเหตุดังกล่าวมาได้ เมื่ออายุล่วงถึงวัยชรา ร่างกายหรือประสาทสัมผัสของกายเนื้อก็จะหย่อนประสิทธิภาพลงตามลำดับ ซึ่งทั้งๆที่เราคิดว่าเราเป็นเจ้าของก็ยังบังคับมันไม่ได้ หนักๆเข้า ประสาทสัมผัสของเราบางชนิด อาจถึงแก่ชำรุดเสียหายไป โดยที่ไม่สามารถจะแก้คืนก็ได้ หรือมิเช่นนั้น ร่างกายเหล่านั้นอาจจะบกพร่องตั้งแต่เกิดมาเลยก็ได้ บางครั้งมันสมองของกายเนื้ออาจจะพิการ ไม่สามารถควบคุมความเป็นไปของกายเนื้อให้สมบูรณ์อีกก็ได้ ทั้งหมดนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างกว้างๆเท่าที่พอจะนึกได้เกี่ยวกับความทุกข์ของกายเนื้อ ซึ่งท่านก็คงพอจะสรุปลงความเห็นได้ว่ามันเต็มไปด้วยความทุกข์และความเศร้าหมองมากเพียงใด ตอนนี้ขอให้ท่านใช้มโนภาพปัดเอาความทุกข์ของกายเนื้อต่างๆออกไปเสียให้หมด คือตัดความหิวกระหาย ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าต่างๆ โรคภัยไข้เจ็บนานาชนิด อุบัติเหตุต่างๆ ตลอดถึงความเสื่อมโทรมทางร่างกายและสังขาร อันเกิดขึ้นตามธรรมชาติแห่งวัย สิ่งอันไม่น่าพึงประสงค์เหล่านี้ ขอให้ท่านปัดมันทิ้งออกไปเสียให้หมด โดยไม่มีเหลือจากร่างกายของท่าน ให้คงเหลืออยู่แต่ร่างกายจริงๆ ไม่มีความทรมานจากความหนาวร้อน จากความหิวกระหาย เหน็ดเหนื่อย โรคภัย เหตุร้ายหรือความเสื่อมโทรมอย่างใด นั่นแหละคือกายทิพย์ และผู้ครองกายทิพย์จะรู้สึกอย่างไร ก็ลองนึกเอาเอง เมื่อข้าพเจ้ายังครองกายเนื้อในโลกมนุษย์ ก็ต้องผ่านความทุกข์ยากอย่างท่านทั้งหลายเหมือนกัน จนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย ซึ่งร่างกายต้องได้รับความเจ็บไข้จนทนไม่ได้ และทำให้ข้าพเจ้าต้องละจากกายเนื้อ อันเป็นภาวะที่ชาวโลกมนุษย์ สมมุติเรียกกันว่าความตาย ในขณะที่หลุดจากกายเนื้อนั่นเอง ข้าพเจ้าอยู่แต่เพียงกายทิพย์ ซึ่งเป็นตัวของข้าพเจ้าโดยสมบูรณ์ ทำให้รู้สึกว่ามีความเบาและโล่งสบายขึ้นอย่างแปลกประหลาด ทั้งที่ข้าพเจ้าได้เห็นกายเนื้อของตน นอนทอดร่างปราศจากชีวิตอยู่เบื้องหน้าเช่นนี้แล้วก็ตาม แต่ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าข้าพเจ้ายังมีร่างกายทุกส่วนครบบริบูรณ์ มีแขน มีขา มีปาก ยังสามารถเดินเหินได้ เห็นได้ พูดจาสนทนากับเอ็ดวินได้เป็นปกติ แต่มีความจริงอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ยิ่งเวลาผ่านไป ข้าพเจ้ายิ่งรู้สึกว่ามีความสบายใจและปลอดโปร่งยิ่งขึ้นทุกขณะ เป็นความรู้สึกทั้งของร่างกายและจิตใจ ซึ่งข้าพเจ้าไม่เคยประสบมาก่อนเลยตลอดสมัยที่ยังครองกายเนื้ออยู่ ภาวะเช่นนี้เป็นภาวะที่จะเกิดขึ้น ต่อเมื่อท่านได้หลุดจากกายเนื้อมาเสียก่อนเท่านั้น จึงจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่ามันเป็นภาวะที่ไม่อยู่ในโลกมนุษย์ มันอยู่เหนือวิสัยของมโนภาพและจินตนาการทุกอย่างของชาวโลกมนุษย์โดยสิ้นเชิง เมื่อกายทิพย์ของเราได้พลากจากกายเนื้อมาแล้วเช่นนี้ เราจะมีสติหรือความจำที่ดีมาก สิ่งใดที่พูด ทำ หรือคิดไว้แล้วจะไม่มีวันลืมเลือนเลย อำนาจของความจำหรือสติดังกล่าวมาแล้ว ทำให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งในการศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆในโลกทิพย์ เราใช้เวลาของเราเพื่อการศึกษาศิลปะและวิทยาการต่างๆตามความถนัดในแต่ละบุคคล เช่นเดียวกับในโลกมนุษย์เหมือนกัน ต่างกันอยู่ก็แต่ว่าพวกเราที่นี่ทำงานและศึกษาเล่าเรียนกันด้วยความสมัครใจจริงๆ ไม่มีใครทำเพื่ออาชีพหรือด้วยความจำเป็นอย่างใดเลย เราทำและเล่าเรียนสิ่งที่เราต้องการในเวลาที่เราต้องการ และเราหยุดเพื่อเปลี่ยนอารมณ์หรือเพื่อเหตุผลอื่นๆก็ได้ตามเวลาที่เราต้องการหยุดไม่มีการบังคับหรือขู่เข็นแต่อย่างใด ด้วยเหตุดังกล่าวมาแล้วชาวโลกทิพย์จึงทำงานและเล่าเรียนได้อย่างรวดเร็วผิดกว่าชาวโลกมนุษย์มาก สิ่งใดที่เล่าเรียนแล้วจะไม่มีวันลืมเลือนไปได้เลยเพียงเท่านี้ท่านก็คงจะเห็นได้แล้วว่าคุณสมบัติเช่นนี้ทำให้เราก้าวหน้าไปได้ไกลและรวดเร็วมากเพียงใด โดยไม่ต้องกล่าวถึงข้อได้เปรียบอย่างอื่นเช่น การที่เราสามารถเรียนและทำงานได้โดยมันสมองที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นเครื่องเบียดเบียน แม้ในการฝึกหัดงานฝีมือต่างๆเราก็ทำได้รวดเร็วมากเพราะกล้ามเนื้อทุกส่วนอยู่ในความควบคุมบังคับของจิตใจโดยสมบูรณ์ อย่าลืมว่าเราก็มีกล้ามเนื้อเช่นเดียวกับท่านเหมือนกัน ตราบใดที่จิตใจต้องการจะให้เป็นไปอย่างใดแล้วจะไม่มีการเผลอไผลพลาดพลั้งหรือเลื่อนไถลออกนอกทางของจิตใจได้เลยเป็นอันขาดซึ่งท่านคงจะจำได้ว่าข้าพเจ้าเคยกล่าวมาแล้วครั้งหนึ่งว่า อุบัติเหตุหรือสิ่งซึ่งไม่ได้ตั้งใจทำนั้นจะเกิดมีขึ้นไม่ได้เลยในที่นี้เพราะฉะนั้นเมื่อเราฝึกหัดการฝีมือหรือการละเล่นใดๆเช่นงานเย็บปักถักร้อยหรือการดนตรีที่ต้องเล่นกับเครื่องมือเช่นเปียโนหรือไวโอลินก็ดี เราจะไม่เสียเวลาหัดกันนานเหมือนอย่างชาวโลกมนุษย์เลย สิ่งที่เราจะทำไม่ได้ก็คือสิ่งที่ยังไม่ได้เรียนรู้หรือสิ่งที่เราไม่อยากเรียนรู้เพราะอาจไม่ถูกกับนิสัยของเราเท่านั้น ข้อได้เปรียบอีกประการหนึ่งก็คือเรามีอาจารย์ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในเชิงวิชาการแขนงต่างๆทุกแขนงไว้คอยแนะนำพร่ำสอนลูกศิษย์อย่างพร้อมมูล เพราะฉะนั้นสำหรับท่านผู้รักวิชาการต่างๆลองคิดดูก็แล้วกันว่าการศึกษาเล่าเรียนของเราจะก้าวหน้าไปได้รวดเร็วกว่าในโลกมนุษย์สักเพียงใด เมื่อทั้งสองศิษย์และอาจารย์ต่างก็มีร่างกายและมันสมองที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมีความจำที่ไม่รู้จักลืมและมีความเป็นอิสระที่จะเลือกเรียนเลือกสอนและเลือกทำอะไรก็ได้ตามใจรักของตนจริงๆเช่นนี้ อย่างไรก็ตามคุณสมบัติของดวงจิตที่ลืมไม่ได้เช่นนี้มีคุณประโยชน์แก่พวกเราณที่นี้เพียงใด ก็มีโทษอย่างมหันต์แก่ผู้ที่อยู่ในอบายภูมิอย่างยิ่งเพียงเท่านั้นเพราะผู้ที่อยู่ในภูมิอันหาความเจริญมิได้เช่นนั้นจะต้องถูกหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลาด้วยกรรมอันเลวร้ายของตนซึ่งได้กระทำไว้ในโลกมนุษย์ เรื่องลักษณะส่วนร่างกายของกายทิพย์ ที่กล่าวไปแล้วนั้นเป็นส่วนสมองของกายทิพย์ในส่วนร่างกายของกายทิพย์กล่าวโดยทั่วไปกายทิพย์ก็มีลักษณะเหมือนกายเนื้อนั่นเองซึ่งหมายถึงส่วนรูปร่างลักษณะคือเรามีอวัยวะแขนขาทุกประการเหมือนกับพวกท่านนั่นเองและก็ไม่ใช่อวัยวะแขนขาของร่างที่ปราศจากชีวิตแต่อย่างใด เพราะแม้เราจะได้ถูกชาวโลกมนุษย์ขนานนามว่าตายไปแล้วก็ตาม แต่เราถือว่าเรายังมีชีวิตอยู่อย่างสมบูรณ์เหมือนกับมนุษย์ หรือจะสมบูรณ์ยิ่งกว่าด้วยซ้ำ เรามีร่างกายหรือประสาทสัมผัสครบถ้วนทุกประการ เราสามารถจะเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัส และรู้สึกนึกคิดได้เช่นเดียวกับมนุษย์เหมือนกัน ถ้าจะผิดกันบ้างก็คือว่า ประสาทสัมผัสของเราทุกประการเฉียบคมกว่าของมนุษย์มากมายหลายเท่านัก ทั้งนี้เพราะร่างกายของมนุษย์ทั้งหลายถูกถ่วงให้หนักและขัดข้อง ทั้งยังจำกัดอยู่ด้วยความหนักอุ้ยอ้ายของกายเนื้อเสียเป็นส่วนมาก บัดนี้เมื่อเราไม่มีกายหยาบเช่นนั้น ที่เป็นเครื่องถ่วงและขัดขวางอีกต่อไปแล้ว ประสาทสัมผัสต่างๆของเราจึงมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ในสภาวะอันเป็นทิพย์ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่สำเร็จด้วยใจทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติพิเศษของร่างกายที่เป็นทิพย์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความวิกลวิการของกายเนื้อใดๆ ที่เคยมีอยู่มาตั้งแต่เดิม เช่น ความอ้วนเกินไป หรือความผอมเกินไปเป็นต้นนั้น จะหายไปทันทีเมื่อกายทิพย์ได้พลากจากกายเนื้อเช่นนั้นมาแล้ว ทั้งนี้เพราะความวิกลวิการเหล่านั้นเป็นส่วนของกายเนื้อโดยเฉพาะ ไม่สามารถเข้ามาครอบงำร่างที่เป็นกายทิพย์ได้อีกต่อไป ทุกคนในโลกทิพย์จะมีร่างที่ได้สัดส่วนสมบูรณ์เหมือนกันหมด เรื่องความงามหรือความน่าเกลียดของกายทิพย์ขึ้นอยู่กับจิตใจ ในโลกมนุษย์ วัยอันเป็นที่ปรารถนาของบุคคลทั้งหลายก็คือวัยหนุ่มวัยสาว อันเป็นระยะที่ร่างกายและจิตใจได้เจริญถึงขั้นสูงสุด แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือในโลกมนุษย์นั้น วัยหนุ่มสาวเช่นว่านี้ อยู่ในระยะตอนกลางแห่งอายุของบุคคลโดยทั่วไป แต่ในโลกทิพย์มิได้เป็นแบบนั้น วัยหนุ่มสาวของเราเป็นวัยที่ทรงตัวอยู่ในระยะปลาย และคงอยู่เช่นนั้นโดยไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นบุคคลที่ถึงแก่ความตายของโลกมนุษย์มาแล้ว แม้จะเป็นผู้ชราภาพครั้นมาสู่โลกนี้ ยิ่งอยู่นานไปก็ยิ่งเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นทุกขณะ ส่วนผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์เมื่อครั้งยังเป็นเด็ก ครั้นมาอยู่ที่นี่ นานไปก็จะเคลื่อนไปหาวัยหนุ่มสาวยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องตกระกำลำบากมามากในโลกมนุษย์ หรือผู้ที่มีวัยชรามากนั้น เมื่ออยู่ไปนานๆ ริ้วรอยของความยากลำบาก และความชราต่างๆ เช่น รอยเหี่ยวย่น หรือแววแห่งความเศร้าหมองที่มีอยู่แต่เดิมนั้น จะค่อยๆหายไปเอง คงเหลือแต่ร่างกายอันสมบูรณ์เปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล แสดงถึงความสุขกายสุขใจอย่างแท้จริง ทั้งนี้เมื่อเทียบกับผู้ที่อยู่ในอบายภูมิแล้วก็จะมีลักษณะที่ตรงกันข้ามเลยทีเดียว เพราะผู้ที่อยู่ในภูมิเช่นนั้นแม้จะเป็นผู้ที่มีเรือนร่างสมบูรณ์เปล่งปลั่งเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ก็ตาม ครั้นมาอยู่ที่สถานที่อันเป็นทิพย์เช่นนี้แล้วบุคคลเหล่านั้นไม่มีกายเนื้อหยาบอันจะปิดบังจิตใจโสมมชั่วร้ายของเขาให้ผู้อื่นหลงไหลได้อีกต่อไป ร่างทิพย์ของเขาซึ่งสำเร็จด้วยธาตุใจจะมีลักษณะบูดเบี้ยวเยเกและวิกลวิการตามสภาพแห่งจิตใจอันโสมมของเขาโดยไม่ผิดเพี้ยนและเขาจะเคลื่อนไปสู่วัยชรายิ่งขึ้นทุกขณะ โดยกล่าวมาแล้วว่าความระทมทุกข์ของชีวิตในโลกมนุษย์นั้นอาจทำให้เกิดความวิกลวิการและความน่าเกลียดให้แก่กายเนื้อได้ก็จริงแต่ไม่สามารถจะทำให้ร่างทิพย์เกิดความน่าเกลียดตามกันไปได้เลยหากจิตใจของผู้นั้นบริสุทธิ์สะอาดซึ่งเป็นคุณลักษณะประการหนึ่งของกายทิพย์คุณสมบัติวิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือร่างทิพย์เช่นนี้จะไม่ตกอยู่ในอำนาจของโรคร้ายหรือเชื้อโรคแต่ประการใด เพราะในภูมิอันมีความถี่สูงเช่นนี้ไม่มีเชื้อโรคชนิดใดสามารถดำรงอยู่ได้ ในโลกมนุษย์ท่านเห็นร่างเนื้อที่ห่อหุ้มจิตใจอยู่ก็ยังไม่สามารถอนุมานได้ว่าใครมีจิตใจผ่องใสหรือชั่วช้าเพียงใด เพราะผู้ที่มีร่างกายน่ารักสมบูรณ์และสะอาดนั้นอาจมีใจที่สกปรกชั่วร้ายอย่างเหลือแสนก็ได้ ในทางตรงข้ามผู้ที่มีเรือนร่างอันขี้ริ้วขี้เหร่หาความน่าดูมิได้เลยนั้นอาจมีจิตที่ประณีตบริสุทธิ์อย่างยิ่งก็เป็นได้ แต่ในที่นี้ไม่มีใครหลอกกันได้อีกต่อไป จิตใจของเขามีสภาพเป็นอย่างไร ร่างทิพย์ของเขาก็จะมีสภาพเป็นอย่างนั้น สิ่งที่ต้องระวังก็เห็นจะเป็นเรื่องสุขภาพของจิตเสียมากกว่า โรคขาดอาหารของร่างกายก็เป็นอันไม่ต้องพะวงถึงในที่นี้เพราะหากจะมีการขาดอาหารก็เป็นดวงจิตนั่นเอง ผู้ที่อยู่ในอบายภูมิต่างๆที่เราได้ไปเยือนมาแล้วนั้นเป็นประจักษ์พยานอันดีของโรคขาดอาหารทางใจ เรื่องเสื้อผ้าของกายทิพย์ สำหรับบุคคลส่วนมากที่ตายจากโลกมนุษย์และเพิ่งเข้ามาสู่โลกทิพย์ในระยะแรกๆนั้นจะมีเครื่องนุ่งห่มชนิดเดียวกันกับที่ตนนุ่งห่มอยู่ก่อนจะสิ้นใจนั่นเอง ความจริงเช่นนี้จะเกิดขึ้นโดยไม่ยกเว้นสำหรับผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์โดยไม่มีความรู้ในเรื่องโลกทิพย์พอสมควร และบุคคลเหล่านั้นจะยังคงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดเดิมอยู่ต่อไปนานสักเท่าใดก็ได้ตามใจชอบโดยที่ไม่มีผู้ใดว่ากล่าวแต่โดยมากพอรู้และเข้าใจถึงสภาวะของโลกและชีวิตใหม่เช่นนี้แล้วก็ไม่ค่อยปรากฏว่าใครจะยังคงเสียดายเสื้อผ้าชุดเดิมอีกต่อไปเพราะดูจะเป็นหลักธรรมดาสามัญเหลือเกินว่าเมื่อตกมาอยู่ในสภาวะที่ดีกว่าเช่นนี้แล้วการที่จะคงสวมเสื้อผ้าหยาบอันเป็นชุดของโลกมนุษย์อยู่นั้น ผู้สวมใส่จะรู้สึกได้เองว่ามันไม่เข้ากับภาวะและสถานที่เอาเสียเลย เสื้อผ้าทิพย์นี้มีหลายชนิด แตกต่างกันไปตามชั้นภูมิของโลกทิพย์ ทั้งในด้านสีสันวรรณะและแบบ ซึ่งจะมีความหยาบและละเอียดผิดแผกแตกต่างกันไป ตามความประณีตของชั้นภูมิต่างๆกัน อย่างไรก็ตาม เสื้อผ้าดังกล่าวนี้จะมีความยาวปกคลุมเต็มร่าง ลงมาถึงเท้าอยู่เสมอ และยังมีความยาวพอที่จะม้วนและจีบให้เป็นพับๆได้อย่างน่าดู ซึ่งรอยที่ม้วนหรือพับนี้เองทำให้เกิดเป็นสีเหลือบเงาสลับสีซ้อนกัน ทำให้เกิดประกายวาวงดงามอย่างที่ไม่สามารถจะหาได้เลย ในเสื้อผ้าของชาวโลกมนุษย์ บางท่านก็อาจจะสวมสายรัดเอวเพิ่มขึ้นอีกก็ได้ สายรัดนี้ในบางครั้งก็ทำจากวัสดุเดียวกันกับเสื้อผ้า บางครั้งก็เป็นลายลูกไม้ต่างๆกัน ทำด้วยทองหรือเงิน สายรัดเอวดังกล่าวนี้เป็นรางวัลที่ได้รับจากการทำประโยชน์หรือการประกอบกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง สำหรับท่านที่อยู่ในภพสูงขึ้นไปแล้วนั้น สายรัดนี้จะมีความงดงามสดใสเป็นอย่างยิ่ง โดยมักจะมีอัญมณีนานาชนิด ประดับประดาอย่างวิจิตรบรรจง นอกจากนั้นท่านที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไปเหล่านี้จะสวมมงคลอันสุกปลั่งรอบศีรษะของท่านอีกด้วย สำหรับผู้ที่อยู่ในภูมิของข้าพเจ้านั้น บางท่านก็มีโอกาสได้สวมมงคลเช่นนั้นเหมือนกัน แต่ก็คงมีลักษณะแตกต่างกันไปบ้าง ตามชั้นภูมิที่ต่ำกว่า มีหลักธรรมดาอยู่ว่า ผู้ที่จะได้มีโอกาสสวมเครื่องประดับพิเศษเหล่านี้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่ได้ประกอบกรรม อันเป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งมาแล้วทั้งสิ้น เพราะสิ่งเหล่านี้นั้นจะได้มาด้วยการกระทำความดีเป็นพิเศษเท่านั้น ไม่มีใครสามารถเอาเงินทองไปซื้อหามาได้ เช่นในโลกมนุษย์เลย สำหรับเครื่องปกคลุมเท้านั้นก็เป็นไปในทำนองเดียวกัน คือผู้ใดต้องการจะสวมหรือไม่ก็ได้ตามใจชอบ เท่าที่ข้าพเจ้าได้เห็นมาเป็นส่วนมาก ก็รู้สึกว่าสวมรองเท้าชนิดใดชนิดหนึ่งอย่างเดียวกันทั้งสิ้น แต่อันที่จริงก็มีอยู่หลายรายเหมือนกัน ที่ไปไหนมาไหนด้วยเท้าเปล่า ซึ่งทั้งนี้ก็เป็นความพอใจส่วนบุคคลนั่นเอง ไม่มีกฎ ไม่มีความจำเป็นอย่างหนึ่งอย่างใด เพราะไม่มีผู้ใดที่จะมาคอยวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นในเรื่องนี้ และไม่มีความจำเป็นอย่างใด ที่จะต้องสวมใส่ไว้เพื่อบรรเทาอันตรายจากดินฟ้าอากาศแต่อย่างใด ลักษณะของเสื้อผ้าทิพย์อีกประการหนึ่งก็คือ มิใช่ใสหรือโปร่งตา ดังที่ชาวมนุษย์โลกส่วนมากเข้าใจกัน ความจริงก็เป็นของทึบ มีเนื้อแน่นเช่นเดียวกับร่างกายของเราเหมือนกัน มิใช่เป็นแค่เพียงเงาเงาอย่างใดอย่างหนึ่งเลย ทั้งนี้เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกทิพย์มีอัตราการสั่นสะเทือนของช่วงคลื่นเสมอกันทั้งสิ้น จึงสามารถมีสภาวะเป็นทิพย์เท่าเทียมกันหมด และถ้าเรายิ่งเคลื่อนสภาวะเป็นทิพย์ของเราสูงขึ้นไปเพียงใด อัตราความถี่หรือความสั่นสะเทือนของช่วงคลื่นดังกล่าวนั้น ก็จะยิ่งสูงขึ้นไปทุกที ซึ่งเราผู้ที่อยู่ในภูมิต่ำและคุ้นเคยกับอัตราความถี่เพียงขนาดต่ำๆ ย่อมนึกไม่ถึงได้เลยว่า สภาวะของท่านที่อยู่ภูมิสูงเหล่านั้นจะเป็นเช่นไร เท่าที่กล่าวมาแล้วนี้ ท่านทั้งหลายพอจะเห็นได้บ้างตามสมควรแล้วว่า การครองกายทิพย์นั้นเป็นสภาวะที่น่ารื่นรมมากเพียงใด ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าได้ผ่านพบบทสนทนากับชาวโลกทิพย์ทั้งหลายนั้น ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ ทุกคนได้กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ความเป็นอยู่ของโลกทิพย์นี้มีอิสระเสรี เป็นความสุขสบายและสะดวกยิ่งกว่าชีวิตในโลกมนุษย์มากมายหลายเท่า ไม่มีใครสักคนที่นึกอยากจะกลับไปใช้ชีวิตในโลกมนุษย์อีกเลย จบ อี พี ที่ สิบหก กลับมาติดตามเนื้อหาใน อี พี ถัดไปได้ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ สวัสดีครับ